สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหนึ่งเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองติดที่โรบินสันบุรีรัมย์สำหรับวันนี้นะคะหนึ่งก็จะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มาชมกับเจ้าตัวรถคันนี้ค่ะ อีซูซุ สี่ประตูตัวเตี้ยนะคะ เป็นตัวเกรด S ค่ะ ซึ่งรถคันนี้นะคะเป็นตัวเกียร์ออโต้เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมกันนะคะ ว่ารถของเขาเนี่ยมีออปชันอะไรบ้างนะคะ ที่มากับเจ้าเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ อ่ะต้องขออภัยนะคะ ถ้าหากว่ามีเสียงรถนะคะ แล้วก็เสียงลมนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าฝนกำลังจะตกแล้วนะคะ เดี๋ยวหนึ่งพาไปชมรถกันค่ะสำหรับภายนอกรถนะคะ หนึ่งก็รู้สึกว่าเขาก็จะเหมือนกันกับเจ้าตัวเกียร์ธรรมดาเลยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งพาชมรอบๆคันกันค่ะ นี่ก็จะเป็นรอบๆคันของเขานะคะ นี่ค่ะมาดูในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นแบบสีเทานะคะ ด้านล่างก็จะมีไฟเลี้ยวกับตัวเบ้า เอาไว้ใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากจะใช้ไฟตัดหมอกนะคะ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่เวลาที่ฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดนั่นเองค่ะ อันนี้หนึ่งก็มาลองนั่งนะคะ ในห้องโดยสารของเขานะคะ ต้องบอกว่ากว้างนะคะ เบาะก็นั่งสบายนะคะ พวงมาลัยก็จับได้กระชับมือเลยนะคะ ถ้าใครอยากที่จะมานั่งแบบนี้นะคะ มานั่งได้เลยค่ะ ที่โชว์รูมของเรานะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะพามาชมในส่วนของภายในเขานะคะ ทางด้านนู้นก็ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ เห็นเม็ดฝนไหมคะ นะคะ พวงมาลัยนะคะก็เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีฟังก์ชันควบคุมเสียงนะคะ จะมีในส่วนของเกรด แอล ดี เอ นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะแตกต่างจากเจ้าตัวเกียร์ธรรมดานะ เพราะว่าในส่วนของหน้าจอเนี่ยก็จะได้เป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ เต็มๆเลย ส่วนตัว เกียร์ธรรมดาเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบหนึ่งดินนะคะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยก็จะเหมือนกัน และก็ตรงนี้ค่ะ เกียร์ออโต้ของเรานะคะ ที่สามารถเล่นแบบเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะคะ ห้องโดยสารนะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ ให้โทนแบบอารมณ์สปอร์ตนั่นเอง เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ นี่ค่ะ ก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ที่นั่งก็โอบกระชับสรีระของผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ตัวนี้ก็ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวล้อที่มาจากโรงงานนะคะ ที่คุณลูกค้ายังไม่ได้ เปลี่ยนตัวแม็กอย่างใดๆนะคะ ก็จะเป็นล้อเหล็กกระทะขอบ สิบห้า นะคะ ขนาดซีรีส์ยางก็อยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ ขอบ สิบห้า นะคะ ต้องบอกว่าในเรื่องของความทนทานนี่คือสุดๆไปเลยค่ะกับเจ้าตัวนี้ และตอนนี้นะคะ ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักแล้วนะคะ และสำหรับ กระบะท้ายทางด้านหลังนะคะ ก็ต้องบอกว่ากว้างนะคะ สามารถที่จะใส่สิ่งของต่างๆได้นะคะ นั่งก็ได้นะคะ ขนของก็ดีค่ะ และในเรื่องของระบบความปลอดภัยของเจ้าตัว สี่ ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะ ต้องบอกว่าเขาจัดมาให้เราแบบเต็มๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ค่ะ ระบบเพิ่มแรงเบรกกระจายแรงเบรก ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะขึ้นทางลาดชัน และลงทางลาดชัน แล้วก็จะมีระบบ เป็นตัวที่ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกนะคะ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าอีกด้วย เรียกได้ว่าตัวเกียร์ออโต้นะคะ เขาก็จะมีระบบ ที่เพิ่มเติมเหมือนกับตัวเกรด Z เลยนะคะ ตัว เกียร์ธรรมดาเนี่ยจะมีระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็เพิ่มแรงเบรกกับกระจายแรงเบรก แต่ว่าระบบอื่นๆเนี่ยจะไม่มีเหมือนเจ้าตัวเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ และสำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ที่รอบเครื่องยนต์ต่ำเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะคะ ซึ่งก็เป็นรอบเครื่องยนต์ที่เรานะคะ สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยหนึ่งต้องบอกว่าเขามีความทนทานสูงนะคะ ใช้ชุดขับเคลื่อนเพลาลูกเบี้ยวด้วยเฟืองและโซ่ ซึ่งไม่ต้องบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งาน อันนี้ก็ในส่วนของสารเหลวต่างๆนะคะ ก็ลูกค้านำรถเข้าเช็คระยะนะคะ ที่หมื่นกิโลเมตร หรือว่า หก เดือน ถึงอย่างหนึ่งอย่างใดก่อนเราก็นำรถเข้าเช็คนะคะ สิ่งที่เราจะ เติมได้นะคะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัว น้ำนะคะ ที่ปัด ที่ฉีด ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก็สามารถเติมน้ำสะอาดได้เลยนะคะ แล้วก็พวกสารเหลวพวกนี้นะคะ เราก็ดูระดับนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีระดับสูงสุดต่ำสุดให้เรานะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่า สารเหลวอย่างนี้ สารเหลวพวกนี้นะคะ ยังอยู่ปกติดีไหมนะคะ เพื่อการทำงานของเจ้าตัวเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมกับเจ้าตัวรถสี่ประตูตัวเตี้ยคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นเกียร์ออโต้ด้วยสำหรับใครที่หารถนะคะที่ขับขี่ได้ง่าย ๆนะคะ ติดไฟแดงนะคะ เหยียบแค่เบรกกับคันเร่งนะคะอ่าก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่าย ๆ เลยกับเจ้าตัวเกียร์ออโต้คันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามหนึ่งเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หรืออยากที่จะเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเรานะคะ ก็เข้ามาได้เลยค่ะ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองติดที่โรบินสันบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมาก ๆ เลยที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามคลิปของหนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ